ก็ผ่านช่วงเวลาของการที่มีการระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิดกันอย่างแพร่หลายกันไปแล้วนะคะ ช่วงที่มีระยะเวลาของการแพร่เชื้อไวรัสโควิดค่อนข้างมากนะ ก็คือช่วงที่หลังจากสงกรานต์แล้วใหม่ๆนะคะ ช่วงนั้นเราเฌอเอมเภสัชนะคะ ก็ค่อนข้างจะวุ่นๆพอสมควรนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะ ตอนนี้นะคะเราจะมาให้เพื่อนๆลองสังเกตอาการดูนะคะว่าหลังจากที่ท่านหายจากการติดเชื้อไวรัสโควิดไปแล้วนะคะ ท่านมีอาการสี่อย่างนี้ไหมนะคะ อาการสี่อย่างนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นทันทีหลังติดเชื้อไวรัสโควิด เมื่อเราตรวจ เอ ที เค แล้วไม่พบสองขีดนะคะ หรือบางคนนะคะ เมื่อตรวจ เอ ที เค แล้วไม่พบสองขีดแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นปกติแล้วอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนต่อมานะคะ อาจจะมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น อาการผิดปกตินี้นะคะ ลองสังเกตดูนะคะ มีสี่อย่างนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยนะคะว่าท่านอาจจะมีภาวะลองโควิดเกิดขึ้นนะคะ ภาวะที่หนึ่งก็คือ เจ็บหน้าอก รู้สึกไหมว่าเดิมทีเนี่ยตัวเองไม่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าอกเลย แต่ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้มันรู้สึกว่าเจ็บแป๊บๆแป๊บๆ มันเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ย เคยไหมแบบนี้ มีไหมแบบนี้ อาการเจ็บหน้าอก อันที่สองนะคะ ใจสั่น อันที่สาม ชามือ อันที่สี่นะคะก็คือเหนื่อยจนไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้นะคะ หรือบางคนนะคะ สามารถทำได้แต่อาจจะต้องพักในระหว่างที่ทำกิจวัตรประจำวันนะคะ อย่างเช่นทุกทีนะคะ เคยกวาดบ้านถูบ้าน ทั้งกวาดทั้งถูจบภายในครึ่งชั่วโมง โดยที่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่หลังจากมีการติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วนะคะ พบว่าจะต้องหยุดกลางคันที่จะต้องพักผ่อนก่อน แล้วค่อยเริ่มกิจกรรมใหม่นะคะ ท่านมีอาการตามแบบนี้ไหมคะ อาการสี่อย่างนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นทุกคนนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นครบสี่อาการนะคะ และไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องมีความรุนแรงที่เท่ากันนะคะ ท่านที่เคยติดเชื้อไวรัสโควิดนะคะ หรือเพื่อนรอบข้างของท่านที่มีอาการติดเชื้อไวรัสโควิดมาก่อนนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ หากมีการตามสี่ข้อนี้นะคะ เข้ามาปรึกษาเราเฌอเอมเภสัชได้เลยค่ะ เราจะทำให้ท่านหายไวที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ